Hello ก็สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนค่ะก็มาเจอกับเมย์ใน channel ของเมย์กันอีกแล้วนะคะ กลางเดือนมิถุนาเนี่ยเราก็ถอดแมสกันได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังถอดได้ในที่ที่แบบโล่งแจ้งไม่แออัดอย่างเช่นเวลาเราขึ้น BTS เนี่ยก็ยังจะต้องใส่แมสอยู่นะคะ เพราะว่ามีคนเยอะแออัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คงจะต้องเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ เลือกเอาว่าจะใส่หรือจะถอด แต่จะโชว์หน้าในรอบ 2 ปีแบบนี้นะคะ เมย์ก็เลยจะมาแชร์เมคอัพเผยผิวกัน ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เครื่องสำอางที่ใช้จะต้องติดทนมากๆ นอกจากเครื่องสำอางแล้วนะคะ การเตรียมผิวที่ดีก็จะทำให้เครื่องสำอางติดทนมากๆเลยนะคะ ด้วยความเมคอัพวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมคอัพเกาหลีเกาใจนะคะ เมย์ก็จะมาเตรียมผิวด้วยการดื่มคอลลาเจนเป็น Girl Boss Powershot Supreme Collagen นะคะ จาก Power Shot นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นในรูปแบบซองจัมโบ้ของเขานะคะ จริงๆก็มีเป็นแบบกล่องด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนที่เป็นแบบในรูปแบบกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเป็นซองๆนะทุกคนซองๆนี้เมย์ก็คือทานหมดแล้วนะคะนี่ก็คือหมดแล้วเนาะตัวนี้ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นคอลลาเจนแท้ๆนะคะ จากญี่ปุ่นเลยไม่มีสารเติมแต่งสำหรับน้องคนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการเตรียมผิวจากภายในเนาะอันนี้เมย์ก็ดื่มมา 10 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ให้ดู before after เลยเนาะสำหรับ before เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่านอนน้อยด้วย ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะทำให้ผิวของเมย์เนี่ยก็คือโทรมมากๆเลย แล้วที่สำคัญรูขุมขนก็กว้างพอทานตัวนี้ไปเนี่ยรู้สึกเลยนะคะว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับมากขึ้น แล้วก็แต่งหน้าอะไรเนี่ยติดทนมากขึ้นด้วยผิวมันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับน้องคนนี้นะคะเขาก็ไม่ได้มีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวเนาะเขาก็ยังจะมีเป็นสารสกัดนะคะแล้วก็วิตามินจากธรรมชาติเนี่ยอีก 25 ชนิดเลยนะคะ เรียกว่าใส่มาแน่นๆเน้นๆเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็คือจะมีคอลลาเจน 3 ชนิดเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเปปไทด์ก็คือจะทำให้ผิวเราเรียบเนียน แล้วก็ซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวต่อมาก็คือจะเป็นไดเปปไทด์นะคะสำหรับไดเปปไทด์เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือตัวไดเปปไทด์เนี่ยจะดูดซึมได้เร็วที่สุด เรียกได้ว่าคือไม่สูญเสียระหว่างทางเลยทุกคน เก๋ปะล่ะ ดูดซึมง่ายเอาไปใช้ได้จริง แล้วก็จะมีเป็นไตรเปปไทด์นะคะ ก็ช่วยให้ผิวกระชับแข็งแรง ผิวเนียน ริ้วรอยจางลง ผิวเต่งตึง ก็มีครบทุกขนาดโมเลกุลขนาดนี้นะคะ ก็ดูแลครบตั้งแต่ซ่อมแซมผิวให้ผิวเต่งตึงนะคะ เรื่องของริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าครบเลยนะคะ ตัวนี้คอลลาเจนเนี่ยนอกจากที่เขาจะดูแลเรื่องผิวนะคะ เขาก็ยังจะดูแลเรื่องของผมเล็บนะคะ แล้วก็กระดูกข้อต่อต่างๆนะคะ ใครที่ออกกำลังกายแล้วก็ต้องขยับตัวบ่อยๆเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้เนาะยกเวทต้องขยับแบบใช้ข้อต่ออะไรเยอะๆหนักๆนะคะ อันนี้ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้นะคะนอกจากคอลลาเจนแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีเป็นวิตามิน B1 B2 วิตามิน C วิตามิน E ที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมคอลลาเจนให้ดูดซึมได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ สารสกัดแล้วก็วิตามินจากธรรมชาติเนี่ยรวมกัน 25 ชนิดนะคะ ที่สำคัญอันนี้ก็คือน้ำตาล 0% ก็คือดื่มได้เลย ไม่ต้องกลัวแบบน้ำตาลจะเยอะไปไหมแต่รสชาติก็คือดีนะทุกคน ตัวนี้นะคะก็คือดื่มง่ายแค่ฉีกซองชงดื่มนะคะ อันนี้หอมแล้วก็อร่อยมากๆเมย์อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ อันนี้นะคะเมย์ก็รับรองเลยว่าผิวจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จะมีความเปล่งปลั่งแล้วยิ่งเวลาแต่งหน้าเสร็จนะคะ ผิวจะดูดีมากๆเลย มันจะมีความฉ่ำวาวมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือดูดิผิวฉ่ำวาวแบบ love เลยอะ จริงทุกคนดูดิมันจะมีความแบบ มันจะเป็นผิวที่มันจะออกมาจากข้างในมันไม่ใช่แค่จาก makeup อย่างเดียวนะคะก็คืออันนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นมะเขือเทศด้วยนะคะก็คือจะต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็จะมีเป็น blackcurrant ที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานคอลลาเจนนะคะป้องกันริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นใหม่เนาะและที่สำคัญนะคะก็คือน้ำตาล 0% นะคะทุกคนอันนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะวัตสัน Jiffy Tops Makro นะคะ Beautrium นะแล้วก็จะมีเป็น ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครที่อยากจะซื้อผ่าน Line เนี่ยก็จะเป็น Line Official ของเขานะคะก็คือจะเป็น @highpowershot นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น QR code ของเขานะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะอย่างกล่องนึงเนี่ยเขาก็จะมี6ซองนะคะแต่ว่าซองนึงเนี่ยปกติราคาจะอยู่ที่49 บาทนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าแบบกล่องเนี่ยเขาก็จะมี6ซองนะคะอยู่ที่279 บาทก็คืออันนี้เมย์ได้มาจากวัตสันเนาะทุกคนพิเศษนะคะโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะคะก็คือถ้าอยากได้ซองแบบใหญ่จัมโบ้แบบนี้นะคะก็คือ3ซองเนี่ย500 บาทเท่านั้นเองวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆมากเลยนะคะเพื่อนๆก็แคปหน้าจอไปนะคะแล้วก็แอดไลน์เข้าไปนะคะที่ @highpowershot นะคะแล้วก็สั่งซื้อกับแอดมินได้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะได้คอลลาเจนมาทานแบบนี้นะคะก็บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็รสชาติดีที่สำคัญเนี่ยก็คือให้ผิวดีด้วยนะคะให้ผิวเปล่งปลั่งคือดีอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจเนี่ยก็ลองหาทานดูกันนะคะก่อนที่เราจะไปดู makeup กันนะคะเมย์ก็ฝาก follow IG ของเมย์กันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe channel ของเมย์ด้วยนะคะก็โอเคไปดูกันเลยค่ะ โอเคก็มาเจอกับหน้าสดของเมย์กันนะคะก็ นี่เป็นประมาณนี้นะคะล้างหน้านานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ลงสกินแคร์อะไรเลยนะคะ ก็รวบผมก่อนเนาะแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ คือปกติอะเมย์จะใส่คอนแทคเลนส์ก่อนที่จะแต่งหน้าอะไรนะแต่วันนี้ไปซื้อ ก้านที่เป็น ใส่คอนแทคเลนส์มาใหม่ ก็เลยอยากลองคอนแทคเลนส์ก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ Olens เนาะ เป็นรุ่น Glowy Brown นะคะเมย์สายตาสั้นประมาณ300แล้วต้องใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ตลอดเลยนะคะตอนนี้ก็คือเดาๆเอาว่า <laughs> หรือมองถูกต้องเนาะช่วงนี้ก็คือเกาหลีเปิดแล้วทุกคนใครที่แบบไปก็ต้องไปจัดมานะคะคอนแทคเลนส์ของเกาหลีก็คือดีแบบนี้นะคะลายสวยอะทุกคนจะมีความแบบวงวงวิงวิงเนี่ยนี่ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะมีมิติอะสีน้ำตาลไล่มาสีเทาแล้วก็มีวงแล้วก็จะเพิ่มความแบบตาสว่าง จริงๆใส่ตั้งแต่ยังไม่แต่งหน้ามันจะสะอาดกว่าด้วยแหละ ใส่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยได้ล้างมือได้อะไรแหกตาเราได้เลยนะคะ ด้วยความที่ไม่เคยใช้ไม้ใส่ โอเค อันนี้ง่ายสุดนะคะ แต่แม่งเคืองตาอ่ะทำไมเคืองตาจัง แต่ก็ล้างมือสะอาดแล้วนะเมื่อกี้ ใส่ผิดด้าน มันต้องแบบนี้ เมื่อกี้คือเมย์ใส่เลนส์ผิดฝั่งนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะลงเป็นสเปรย์แบบฉีดหน้าก่อน เพราะว่าล้างหน้านานแล้วยังไม่ได้ลงสกินแคร์อะไรเลย โอ้โหคือกลิ่นดีละอองแบบละเอียดละเอียด เข้าปากก็คือขม สเปรย์จะเป็นตัวนี้นะคะของ Huxley นะคะ Huxley นั่นแหละ ตัวนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะลงเป็นนี่ ลิปมาส เมื่อไหร่จะหมด น้องน่าจะแบบตุยเย่ก่อน น่าจะหมดอายุก่อน หิวน้ำว่ะ แต่เราจะไม่กินน้ำปกติ เพราะเรามีอะไร มีคอลลาเจนแบบชงนะคะ เราก็จะมาดื่มเลย น้ำประมาณนี้นะคะ จะ ชงเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นซองใหญ่ เป็นแบบไซส์จัมโบ้ แบบกล่องอันนี้ แล้วก็มีซองเล็กๆอยู่ข้างใน ก็คือมี กินไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นแบบ เดี๋ยวดิทุกคนก็ซองเปล่า ก็คืออะไรต้อง เนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือต้องเอาไปทิ้งแล้วปะ ช้อนสามช้อนอะไรก็ได้ เพราะว่าช้อนเมย์มันแบบ น้องก็คือจิ๋วหลิวมากแม่ อยากแบบจัดซองใหญ่ก็จัดแบบนี้มาเลยนะคะ หอมอ่ะ คือกินแล้วเมย์รู้สึกว่ารูขุมขนอ่ะ มันเล็กลงแล้วเมย์แบบมีไปเผลอบีบสิวมาก่อนหน้านี้แล้วมันจะมีรอยแดงใช่ป่ะ พอทานตัวนี้เราก็คือ มีว่ารอยมันจางลงเร็วกว่าปกติ อันนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะคะ ใดๆก็คืออร่อย ก็เราจะมาลงสกินแคร์ สกินแคร์ไม่จะลงอย่างเดียวเพราะอะไร เพราะเราขี้เกียจ เพราะเราแบบดูดี ไม่ใช่ดูดี เพราะเรา <laughs> ดูดีกล้าพูดเนาะ เพราะเราดูแลผิวจากภายในไปแล้ว เราก็ลงสกินแคร์ไม่มากไม่มายนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นโทนเนอร์จากนัมบูซินนะคะ ตัวนี้จะเน้นแบบผิว glowy น้องเขาก็คือจะมีแบบความเนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นแบบ ค่อนข้าง เข้มข้นนะคะ แล้วกลิ่นก็คือมีความออร์แกนิก ออร์แกนิกสมุนไพร เสร็จแล้วก็ลงเป็น eye cream นะคะ ถ้าทาเยอะเมย์รู้สึกว่ามันจะทำให้เวลาเราทาคอนซีลเลอร์ก็จะ เป็นคราบได้ง่าย ก็ทาให้แบบพอดิบพอดี อย่าทาอะไรที่แบบ เยอะเกินไปนะ ที่สำคัญนะคะ การที่จะแต่งหน้าให้ติดทนเนี่ย ก็คือเราต้องบำรุงผิวให้ดี แล้วก็ที่สำคัญต้องรอทุกอย่างอย่าง สกินแคร์อะไรให้เขาซึมให้เขาเซ็ตก่อนเนาะ แล้วก็จะมาลงเป็นกันแดด ครีมกันแดดที่เป็น CC ครีมหรือเป็น CC ครีมที่เป็นครีมกันแดดก็เรียกอะไรตามสะดวกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่เลย อุ้ยไม่โฟกัส จากมูวลีนี่นะคะ เพิ่งออกมาจากโรงงานเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น cruelty free ด้วยนะคะ ไม่มีการทดลองในสัตว์ มีอายุหลังเปิดใช้1ปี ขวดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบเขียวๆประมาณนี้นะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็เป็นหัวปั๊มแบบนี้ เมย์ก็จะใช้ประมาณ2ข้อนิ้วเพราะว่าจะใช้เป็นกันแดดด้วย ปั๊ม โอเค มีก็2ข้อนิ้วไปเลยนะคะ แล้วก็ เนื้อก็คือแบบ จะมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็เกลี่ยง่าย เสร็จแล้วเราก็ลูบเขาไปในทิศทางเดียวกันนะคะทุกคน เวลาเราทาครีมกันแดดเนาะเขาจะได้เป็นเสมือนฟิล์มที่ปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้นะคะ ตัวนี้ก็มีสารบำรุงด้วยนะทุกคน มีเป็นแบบอะโลเวราแล้วก็วิตามิน E อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 เนาะ แล้วก็ทาหน้าก็อย่าลืมทาคอนะคะ เพราะว่าวันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร คอกว้าง เสื้อคอกว้าง นี่ก็คือผิวที่ทาไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ เขาจะมีแบบ ความเล่นแสงนิดนึงเนาะหนัก โอเค มาลงคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์เมย์มี2เบอร์ แต่โซสีไหนดี อันนี้จะเป็นของ Skin Food นะทุกคน เป็นคอนซีลเลอร์ในตำนานนะ มีใช้เบอร์1แล้วกันวันนี้ นี่เขาก็จะเป็นแบบเนื้อแบบนี้ออกมาเลย ด้ามแปรงที่แบบเช็ดสะอาดแล้วนะคะ จุ่มลงไป ก็วนๆอย่างนี้ แล้วก็เอามาแต้ม นี่ แล้วก็ตรงนี้ เมย์เป็นคนติดแบบแต่งหน้าไปแล้วก็เช็ดทำความสะอาด อุปกรณ์ไปด้วยได้เลย อย่าลงหนามากนะคะ เพราะว่า ถ้าเรามีร่องแก้มร่องอะไรเนาะเขาก็จะตกร่อง คือคอนซีลเลอร์อันเนี้ยตอนแรกอะมีใช้ช่วงวัยรุ่นกว่านี้ ก็จะมีความแบบเอ้ย มีว่าน้องเขาแบบมีความมันไปหน่อย แต่พอมาใช้ช่วงอายุแบบ30ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่าติดผิวดีมากขึ้น อาจจะด้วยแบบด้วยวัยผิวเราก็คือต้องแบบการอะไรที่แบบให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยดีไปหมดเลย Brush on นะคะ Brush on เมย์จะใช้เป็นตัวนี้ของ Etude นะคะ เป็นลิปสติก ก็คือลงเป็นลิปสติกเป็น base ไว้ก่อนเนาะ ใช้เป็นแทนครีม blush นะคะ เมย์อยากใช้สีนี้แล้ว อันนี้จะเป็นสีเบอร์8นะคะทุกคน ตุ่นๆ นี่ก็จะเอาจาก อย่างนี้นะคะ แตะช่วงนี้เลย ใต้ตาแบบนี้ แล้วก็จะป้ายตรงนี้นิดนึงนะคะ อ๋อเจาะอ๋อเจาะ นี่แป้งเนื่องจากมีแบบเสพ ต่งยิ่งออกเสียงถูกไหมที่เป็น TikTok ของจีนนะเยอะ ก็เลยเสียตังค์ตามเขาเมย์ก็เลยไปได้แป้งนี่มา นี่ แป้ง Funny Eves นะคะ จะเป็นซองแบบนี้แล้วเขาก็จะมีพับมาให้ด้วย เป็นแป้งตัวนี้เป็นโปร่งแสง แล้วเขาก็มีเป็นแบบมีน่าจะมีหลายหลายรุ่นนะแต่เมย์เลือกเป็นรุ่นโปร่งแสงมา เพราะว่าแป้งสาวจีนเมย์ก็กลัวว่าถ้าเลือกเป็นแบบมีสีมา มันจะใช้ไม่ได้กับผิวเมย์ค่ะ เมย์ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็อย่างนี้ประมาณนี้ สวยเนาะ400กว่าบาท เดี๋ยวแปะร้านเอาไว้ แล้วก็นี่แทบๆนะคะ แล้วก็ กดลงไป คุมมันดีมาก คุมแบบคุมไปไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วลงไปก็คือเบลอผิว คือทาออกจากบ้านผู้ชายแบบทักเลยวันนี้ทำไมเธอผิวดีจังหน้าเนียนอะไรเงี้ย เพราะอะไร เพราะเราทานคอลลาเจนแล้วก็ เราแต่งหน้าเป๊ะ ทุกคนข้างที่ลงก็คือ ว่าไม่ได้เด้อเขาทำดีนะคะคนอันเนี้ยคือของมันต้องมีอันนี้ก็คือ ดี นี่นะคะ งานผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจ CC ครีม กันแดดของมูวลีนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกเนี่ย ก็คือสามารถซื้อได้ที่Line แอดแล้วก็จะเป็น Line My Shop ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Lazada ด้วย อนาคตเมย์คิดว่าน่าจะมี Shopee ด้วย ถ้ามี Shopee หรืออะไร หรือว่าสั่งซื้อยังไง เดี๋ยวเมย์จะใส่รายละเอียดของทุกอย่างนะคะ ว่าซื้อจากที่ไหนใส่ลิงก์มาให้เพื่อนคลิกซื้อได้ในdescription box ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นในคอมเมนต์เดี๋ยวเมย์ใส่ไว้แล้วกัน อันไหนสงสัยก็ถามเมย์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยินดีตอบสงสัยอะไรก็ IG ก็ทักมาได้นะคะ เมย์ก็ จะตอบนะคะ ถ้าเห็นข้อความบางทีมันก็ไม่เห็นเนาะคิ้วกันเลยนะคะ คิ้วเมย์จะใช้เป็น palette ของ โรแมนใช้ได้ทั้งคิ้วตา แล้วก็ contour ต่างๆ เพราะว่าน้องเขาเป็นโทนแบบเทาๆนะคะ นี่ก็จะเป็น palette ตัวนี้เปิดมาก็จะเป็นสีนี้ อันนี้จะเป็นเบอร์ 04 Dusty Fog Garden นะคะ ก็คือจะเป็นสีโทนแบบ มีโทนน้ำตาล โทนแบบเป็นโทนเย็นๆนะทุกคน สีเทาอะไรเงี้ย เมย์จะมาเขียนคิ้วนะคะสำหรับเขียนคิ้วเนี่ยเมย์ก็จะใช้แปรงที่เป็นแปรงหัวตัด ซึ่งก็หลายไซส์มากนี่ ของ MTI ด้วยแล้วก็ของ Suiwa ด้วยนะคะ วันนี้เมย์จะใช้เป็นของ ตัว MTI ในการเขียนคิ้ว 200 กว่าบาท คิ้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใช้เป็นสีนี้เลย เน้นช่วงแบบหางคิ้วก็พอนะคะ วันนี้อยากให้คิ้วแบบ ดูชัดขึ้นมานิดนึงเนาะ เมย์เป็นคนที่ชอบให้ผมดำมาก เพราะว่า เวลาผมดำอ่ะ ก็จะไม่ต้องมาย้อมผมใหม่แบบเติมโคนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นคิ้วประมาณนี้ นะคะ จะต่างจากข้างที่ไม่ได้ ระบายลงไปนิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยตาเนี่ยก็จะใช้เป็นสีที่อ่อนที่สุดใน palette เป็นสีแบบ nude nude ประมาณนี้นะคะ ก็แตะๆลงไปเลย ลงไปให้ทั่วเปลือกตาทั้งบนแล้วก็ล่าง ก็แทบจะไม่เห็นสีแต่มันช่วยทำให้เซตตรงที่เราลง CC ลงไปเมื่อกี้ที่ตานะคะ liner ก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดจากโซอีว่าเหมือนกันนะคะ เป็นเบอร์ 322 ก็จะใช้เป็นสีที่เข้มที่สุดที่เขียนคิ้วเมื่อกี้แหละ เขียนลงไปก็จะเป็นแบบ ให้ชิดโคนขนตาเลย นี่ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้ค่ะทุกคน ตาล่างเมย์จะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีที่ถัดจากสีเข้มมานิดนึงเนาะ ใช้เป็นแปรงโซอีว่านะคะ อันนี้จะเป็น 317 ขีดออกมาจากตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็นี่ค่ะนี้ ให้เป็นแบบนี้ ดัดขนตานะคะเมย์จะใช้เป็นตัวนี้ของแบรนด์โคจิเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะเขาจะมีความแบบโค้งตรงนี้ด้วยนะคะทำให้เก็บขนตาได้หมดเลย ก็คือดีมากๆ อันนี้ก็ แนะนำนะคะ คือโคตรดีอะเอาจริงแบบว่า ตามหามานาน นี่ก็คือเป็นลูกรักเลย แล้วเขาก็จะมีเคสแบบใส่ครอบไปด้วยอย่างเงี้ยมาสคาร่าก็คือจะเป็นตัวนี้ของโรแมนนะคะ เป็นรุ่น Volume Black นะคะ ดีอะทุกอย่างวันนี้ก็คือดี เน้นตรงแค่โคนพอนะคะ ตรงปลายเมย์จะไม่ได้เน้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะ ติดขนตาแซมๆเข้าไปอีกด้านล่างสักหน่อยนึง เพราะฉะนั้นแล้วเมย์ก็จะมาติดเป็นขนตาปลอมเพิ่มนะคะ ขนตาปลอมจะใช้เป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว 10 mm นะคะ ในการติดกาวติดขนตาปลอมเมย์จะใช้เป็นของบอกต่อนะคะ ก็ป้ายไว้ที่หลังมืออย่างนี้ อย่างนี้เนาะ แล้วก็คีบออกมาเลย ก็จะเป็นแบบเส้นเล็กๆจุ่มลงไป แล้วก็พักไว้ที่มืออย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เตรียม เมย์จะติดสักประมาณ3ช่อ รอให้น้องเขาหมาดๆ แล้วเราก็ติดลงไปได้เลย ติดไปหนึ่งเส้นน้องเขาจะมีความแบบไอ้นี่ขึ้นมา จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ แบบกรุบปะ โอเค เดี๋ยวเมย์ไปจัดการกับอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะทุกคน โอเค ก็ไปติดมาทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ shading จมูก เมย์จะใช้เป็นสีนี้นะคะสองสีนี้ผสมกัน ให้เป็นแบบเป็นโทนน้ำตาลเทาๆนิดนึงอ่ะ ก็ไล่ไปตรงนี้ ก็จะดูมีมิติขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เห็นปะ โอเค เฮ้ย อันนี้ก็คือดูเป็นเงาธรรมชาติมากเลย ใช้สองสีนี้ผสมกันทุกคนดูดิ แต่แสงมันเข้าฝั่งนี้เยอะเนาะ ก็มาลงไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เมย์จะใช้เป็น ของ Stila สี Silver Lake สีนี้นะคะ แปะแค่ตรงนี้ นี่ ปะ ตรงนี้นิดนึง มีอยากปัดแก้มเพิ่มอ่ะ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ 3CE เนาะ ก็ปัดทับลงไป นี่ สีมันน่ารักอีกแล้ว ใครจะอดใจไหวต้องมีค่ะ ลิปสติกเมย์อยากให้มีความตุ่นๆผสมกับส้มด้วยดูแบบไม่ตุ่นจนเกินไป แล้วตรงปากบนเนี่ยก็อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคแบบสุภาพไปเลยแต่เมย์รู้สึกว่ามัน สุภาพไปใช้นี่นะคะอันนี้จะเป็น ของ4U2 อันนี้คือเมย์ไม่มีทางเลือกสีอื่นแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันเหลือสีเดียวนะคะ เขาขายดีมากขาดตลาดหรอหรืออะไรทำไมมันเหลือสีเดียวอันนี้จะเป็นสี06นะคะ Base of Roses นะคะก็คือเป็น สีประมาณนี้ งง Roses แต่ว่าออกเป็นแบบส้มๆอยากเอามาตัดความ cool tone ตอนนี้นะคะ เฮ้ยหอมว่ะ เขามีกลิ่นแบบหอมๆด้วยอะทุกคน อุ้ยดีทั้งคู่เลยอะ นี่ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ทำไมเขาทำดีจังเลยอะทั้ง 4U2 ทั้ง Etude เลยอะ อุ้ยแต่ลิปของ Etude ก็คือ ไม่หนักปากเลยแล้วก็ของ 4U2 ก็สีสวยนะคะแล้วก็ทำออกมาดีอะ ควรมีนะ แล้วเมย์จะเติม อายไลเนอร์นิดนึงหางไลเนอร์ ใช้เป็นสีที่เข้มที่สุดตรงนี้นะคะ ใช้กับแปรงของ MTI เขียนต่อแบบนี้ไปได้เลย นี่ นี่ แปรงหัวตัดอะไรแบบนี้เพื่อนๆควรจะมีติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะคะสัก1 2 3อัน อันนี้ก็คือพูดจากประสบการณ์ตัวเองคือมีอยู่3อัน นี่ก็คือคมมาก พอยประทับใจ skill การกรีดอายไลเนอร์ของตัวเองวันนี้มาดูอีกข้างหนึ่งว่าจะ รอดไหมนะคะ แล้วก็จะมา shading กรอบหน้ากันนะคะทุกคนเมย์จะใช้เป็นตัวนี้ของ Too Cool for School นะคะอันนี้จะเป็นตัว Art Class ก็จะเป็นสี modern นะคะไม่ได้ใช้เป็นสีคลาสสิกนะ modern จะมีความอมเทามากกว่ามันจะให้เงาที่ดูเป็นเงาจริงๆอ่ะ มากกว่านะไม่รู้สึกนะ ก็ปัดลงไปตรงนี้นะคะแค่ตรงนี้พอ ปัดไล่เข้ามาอย่างเงี้ย ปัดตรงแบบเนี่ยกรามตรงนี้นะคะแล้วก็ เนี่ย ก็จะมีแบบเงา กรุบกรุบกริบกริบมีจะใช้3สีเลยเพราะว่าแปรงมันใหญ่ นี่แล้วก็ไล่เข้ามาอย่างนี้ ปัดนิดหน่อยไม่ได้ปัดเยอะ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ ลงไฮไลท์หัวตากันนิดนึงนะคะไฮไลท์หัวตาเมย์จะ ใช้เป็น liquid ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นปากกาที่เป็น เนื้อ liquid แบบนี้เขียนลงไปที่หัวตาเลย ตาก็จะแบบอู้ป๊อปขึ้นมาทันที แล้วคือใช้ง่ายอะแล้วเกาหลีเขาจะมีเขาเรียกอะไรถุงใต้ตา Aegyo sal ปะ Aegyo sal เขาเรียกกันไหม นะไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติม ถุงใต้ตานิดนึงมีลืมไงแล้วก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะยิ้ม ประมาณนี้นะคะแล้วก็ นี่อันนี้ makeup ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะทุกคน โฮ้ยมีความแบบเมย์พยายามแล้วหน้าเมย์อาจจะไม่ได้เกาหลีแต่ก็ไปดูแบบเสพ makeup ของสาวๆเกาหลีต่างๆนะคะว่าเขาแต่งอะไรยังไงแล้วก็เอาเคล็ดลับเนี่ยมาใช้ประยุกต์ในลุคนี้นะคะให้ได้เหมาะกับหน้าเมย์มากที่สุดเนาะทุกคนและที่สำคัญนะคะการเลือกทานคอลลาเจนเนี่ยเมย์ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยดูที่ซองกันดีๆด้วยนะคะว่าเขามีคอลลาเจนครบทั้ง3ขนาดหรือเปล่านะคะก็คือจะเป็นเปปไทด์ไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์นะคะอย่างของ Girlboss Powershot นะคะเขาก็มีเป็นแบบครบเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีวิตามินอัดแน่นมาเต็มซองเลยนะทุกคนก็แนะนำเลยค่ะมีแบบคือรู้สึกว่าดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันอ่ะทุกคนไปหาลองกันเนาะก็วันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะใครอยากให้เมย์ทำ makeup look ไหนหรือว่าแต่งหน้าประมาณไหนหรือว่าคลิปอะไรเนี่ยก็แนะนำเมย์ได้เลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็ฝาก follow IG แล้วก็กดไลค์ subscribe channel ของเมย์ด้วยนะคะก็บ๊ายบายค่ะ